ที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้
你这次来泰国这边开首次泰国粉丝见面，你觉得如何呢？想分享，跟你分享一下感觉。
就是嗯，说现场这么多人，特别的开心，对，特别开心，特别感谢大家来看我。
เขาบอกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเจอแฟนๆนะคะ เยอะขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
แฟนๆเหมือนให้ให้เขารักเราตั้งแต่เขามาถึงสนามบินวันแรกเลยเขามีคนมีอะไร
就是粉丝呢一直都很热情，就是去机场接机，然后给你准备了很多礼物，泰国特色的礼物。那你觉得如何呢？看到这么多礼物，看多这么多这么多泰国粉丝们对你这么热情。
就是很感谢，真的很感谢。然后就是我希望我能拍更多的剧给大家看，对，报答他们。
เขาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆทุกคนนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะตั้งใจถ่ายซีรีส์ให้มากกว่านี้นะคะ เพื่อให้เป็นของขวัญขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รักเขาขนาดนี้ค่ะ
มาถึงเมืองไทยสองวันแล้วได้ลองทานอาหารไทย
你已经来泰国两天了，有尝试过泰国菜吗？
我吃昨天吃了一个冬阴功汤，还有那个芒果糯米饭，我很喜欢。对。
เขาบอกว่ามาถึงเมืองไทยสองวันแล้วนะคะ อาหารไทยที่ได้กินเนี่ยมีต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะเขาชอบมากๆเลยค่ะ
มีเมนูมีเมนูไหนที่เขาอยากทานที่จริงๆแบบตั้งใจ
还有什么泰国菜特别想尝试吗？มีเมนูไหนอยากทานอีกไหมคะ
我特别想尝试那个生椰。
เขาอยากทานหอยนางรมสดมากๆเลยค่ะ
ถามถึงผลงานของเขาค่ะตั้งแต่เรื่องไอซีอีที่แฟนๆให้การตอบรับเขาดีมาก
就是想问一下您的在 iQIYI 平台上的八个作品，您觉得如何？就是粉丝都很喜欢那八个作品，就是觉得怎么样？粉丝都那么喜欢，然后你的剧在泰国特别受欢迎。
我觉得就每一个角色代表我不一样的成长阶段，所以我觉得就是我也希望我会有成长，会拍更多不一样的剧，然后让大家观看。
เขาบอกว่าจากผลงานแปดเรื่องทุกเรื่องนะคะ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มของทาง iQIYI เนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าทุกๆเรื่องเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการเติบโตเขาในแต่ละช่วงอายุนะคะ แล้วก็เขาตั้งใจว่าในอนาคตเนี่ยก็จะตั้งใจถ่ายผลงานที่ดีมากขึ้นกว่านี้เพื่อให้มีผลงานที่เป็นตัวแทนของเขาได้มากอีกในอนาคตค่ะ
บทบาทที่เขาอยากเล่นแต่เขายังไม่เคยได้ลองเล่น
有没有什么角色就是你还没有尝试过，但是想特别挑战？
我特别想挑战反派，一直以来是我最多的反派。
สำหรับบทบาทที่เขาอยากเล่นแต่ยังไม่เคยเล่นนะคะ เขาอยากลองเล่นบทเป็นตัวร้ายค่ะตัวร้ายที่แบบร้ายสุดๆไปเลยค่ะอยากลองมากๆเลยค่ะ为什么为什么喜欢是反派的？
就是反派可能演起来会比较爽，比较带劲，更更挑战一些。
เพราะเขาบอกว่าการเล่นบทเป็นตัวร้ายเขารู้สึกว่ามันสะใจมันสุดมากค่ะ แบบพอเล่นรู้สึกว่าเฮ้ยมันอินไปกับบทบาทได้มากยิ่งขึ้น แล้วคนดูก็จะรู้สึกอินไปกับเขาด้วยค่ะ
ถามถึงการทำงานกับไอซี ค่ะในฐานะแบรนด์
就是想问一下，你这次是以泰国 iQIYI 的大使来，然后想问一下你感觉如何对 iQIYI？
嗯，就很开心以爱奇艺国际版 V I P 会员大使来到这里，然后我也希望就是更多的人加入爱奇艺，更多好看的内剧、陆剧啊，更多好看的陆剧，还有我的很多作品在上面，然后就是希望大家多多支持，快来加入爱奇艺吧。
ค่ะการร่วมงานกับทาง iQIYI นะคะเขารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง iQIYI นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาสมัครเป็น iQIYI วี ไอ พี กันเยอะๆเพราะว่าผลงานจากจีนนะคะมากมายเลยรออยู่บนแพลตฟอร์มของ iQIYI รวมไปถึงแพลตฟอร์มของเขามากมายหลายเรื่องด้วยก็อยู่บนแพลตฟอร์มของ iQIYI ค่ะหวังว่าทุกคนจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
嗯，
โอเคไม่มีคำถามแล้วเนาะมีใครถามคำถามอะไรอีกไหมคะ
มีไหม
อ่ะ
ใช่ไหม สุดท้ายคือเมื่อกี้เขาบอกว่าอยากเที่ยวทะเล ไทยทำไมถึงอยากไปเที่ยวทะเล
就是想问一下，刚刚在台上说你特别喜欢海边，想去海边，那想问一下，你为什么想去海边？
就想去海边骑那个海上摩托，特别特别喜欢。
เขาบอกว่าสาเหตุที่เขาอยากจะไปทะเลนะคะที่มาบนเวทีเนี่ยเพราะว่าเขาชอบขี่เจ็ตสกีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะไปทะเลเพื่อที่จะขี่เจ็ตสกีค่ะรู้สึกว่าแบบชอบมากๆ
เมื่อกี้ค่ะที่เขาพูดภาษาไทยในเกาหลีค่ะแฟนๆแบบในโซเชียลแบบประทับใจมากเลย
就是刚刚你在台上说几句泰文，就是我们在社交平台上都特别喜欢，然后说你说的特别标准，能不能再次说一遍呢？เดี๋ยวเขาจะพูดภาษาไทยที่พูดบนเวทีเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ขออ่านโพสแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเอาไหนก็不确定พูดดังๆพูดดัง
啊，提莱卡，提
ๆ
提莱卡
啊，可以大声说一点。
皮皮
ที่ละ
皮拉
ที่ละค่ะ
提拉卡皮拉空卡
อ๋อ
皮拉焦困皮拉焦困，
อ๋อ
ไม่มีตังค่า
คืออยากจะบอกอะไรกับแฟนๆชาวไทยในครั้งสุดท้ายแล้วฝากผลงาน
就是最后一个问题，就是有什么想对泰国粉丝说的话吗？
我爱你们。嗯，呃，希望大家多多关注我的新剧《来自未来的你》，应该很快和大家见面了。还有我现在正在拍摄的《完美的他》，应该也会在年底和明年初跟大家见面。
ค่ะสำหรับผลงานใหม่ของเขาที่จะมีให้ติดตามนะคะ ก็จะมีเรื่อง You from the Future นะคะ ที่น่าจะ on air ไปในปีนี้ค่ะเพราะถ่ายเสร็จแล้วก็คือเรื่อง Perfect Her นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะคะ